โอเค ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเป็นนักเรียนเดี๋ยวพี่พักกินข้าวก่อน
เสร็จแล้ววันนี้
เป็นนักเรียน
ของแม่หน่อยยังไม่เสร็จนะนี่เจ้า แม่หน่อยเป็นดาราทั้งเรื่องเลยครับ เอาสายออกให้พ่อหน่อย
เอาไปเลยออก
โอ้ยเกือบบรอดน้องเฮา เกือบไม่รอด
ป้านเมื่อกี้เขาใส่เสื้อหอมฟันขอถ่ายรูปด้วยนะ
อืม
ใช่เรามา
เก็บของกันก่อน ผู้หญิงต้องใส่ชุดนักเรียนไปแล้วทีนี้
ใช่ จะใส่ตอน
นี่แต่ว่าเป็นอีกที่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ เก็บเลยจ้ะแล้วก็พ่อไก่เปลี่ยนชุดใหม่ แม่หน่อยเปลี่ยนชุดใหม่อุ๋งอิงเปลี่ยนชุดใหม่ เป็นชุดนักเรียน
แต่จะเป็นชุดนักเรียนแล้วจะเป็นนักเรียนแล้ว
น่ารักในชุดนักเรียนเดี๋ยวมาถ่ายรูปนี่ก่อนเดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุด
ของน้องที่ว่าแม่ชุดแบบนี้แม่ก็เป็นชุดใหม่
สู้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 ผู้หญิงสู้สู้
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
ปน
ไปข้าวอยู่ไหน
โมซิบายโมซิบายกระนุยทมทม
ประกระเป๋า
โมซิบายกระนุยทมทมกินข้าวก่อน
เอาเหรอ เดี๋ยวเคลียร์สายเพื่อนนั่งกินข้าว
มามา
ตักกินข้าว
แจกกับข้าวพี่กลินหน่อยค่ะ
โอ้ย
ให้พี่กลินก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปานนั้นว่าอุ้งอิงอุ้งอิงสุกใส่ดีดีเจ้าของแหมปานนั้นว่าอุ้งอิงแซวใส่ดีดีเจ้าของกันแหมการกระทำมันนะ
แม่ได้ไปส่งม่วงนะเพื่อนเขาถอดได้ไปส่งม่วง
คุณอาพูดคุณอา
กลัวเขาไม่มีสมาธิในการถ่าย
ไม่ได้พี่เองพี่เองไปกินของหนูไปไหมเดี๋ยวพี่จัดการเองไปกินเขาไปไป
พลอยพรุ่งนี้ไปไหน
ตอนนี้มีปุ่น
พรุ่งนี้ก็อยู่นี่แหละพ่อ
ปุ่นกบ
ปุ่นปลานินก้างเท่ากับกระดูก
ไปไหมวันที่7แล้วเขาไปงาน
ไปงานเตลิดเลยบอก
ใช่
พรุ่งนี้ยี่สิบอย่าง
26
เอาพรุ่งนี้26
ไปไหม
เดี๋ยวถามอ้ายก่อน
โอเค
โอเค
ปลาอะไรไหม
ไปเซอร์ไพรส์มัน
ไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ปลาอะไรไหมอ่ะ
ไม่เอา
ไปไหม
นางไปถ่ายแบบนะวันนี้น่ะ เห็นรูปนางไหม
ยัง
งามบักคักขนาดหน้าบ่อาบ
นางอยู่เมื่อวานนี้น่ะ
ขนาดหน้าบ่อาบแล้วน่ะ
นั่งเลยค่ะกินเขาเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
กระดิ่งไปไหนล่ะมาเที่ยวมานั่งกินนี่กันดีกว่า
พี่เด้จักกะลินดูพี่อุ้ยผู้ใด โอ้เดี๋ยวจะไปช่องวันต่อเนี่ย
ทำไม
ไปถ่าย
ไหนบอกว่าไม่รับ
ไปถ่าย
ปตทนี่ก็ได้
เออ สลัด ตัวสลัดก็มีตัวหลายเลย
กินปลาเรียอยู่
อุ้ยต้องไปกินปลานะ ไม่งั้นเขาขายด่วนนะ
แต่ก็ไม่ได้โดนด่า
แม่หน่อยเด้ผ้าเอาหัววะสัน
หัวยัง
จัก แม่หน่อยละ
เป็นไงบ้านยังมีแผงไทยขี้เบื่อยืนตั้งโดนอ่ะเพราะเป็นขา
แม่หน่อยแม่หน่อยแล้วแม่หน่อย สวัสดีจ้า คอยหัวตอนเจ้าก่าวเด้เขาบ่ได้หัวหยังเด้ สวัสดีจ้า เออ มันเลยบ่เป็นธรรมศาสตร์ เสร็จนี้เราจะไปนู่นต่อนะครับ วัด บอไปเรียนที่วัดต่อ
ไปเห็นยัง
ไปถ่ายฉากใส่ชุดนักเรียนพะนะ
อยู่วัดจ้ะ
เมื่อคืนเสียนุ่นนอนใส่
บ้านวัด
บอก ฮะ เก็บเหรอเนาะ
เขาบอกให้
รถทั้งหมดทั้งแล้วเดี๋ยวครับไปอีกฉากหนึงก็คือ บรรยากาศแบบนี้แหละแต่ว่าไปถ่ายอีกตรง เราหลอกครับ
กางเกงครับแล้ว
กินหลายเนาะ
อยากไปที่คอมเมรา
อย่าให้เรากินหลายเถอะ
ยังไงกินได้ถั่ว
โอ้
พ่อกันข้างหลังเห็นลิง
พี่แบงค์ไปไหน โอ้พี่แบงค์แบงค์เราทำไม
พ่อเห็นลิง
อยากเห็นลิงไหม เธอไปส่องกระจกดู
เย็นเลย
ใครอยากเห็นลิงก็ไปส่องกระจกดู เด็กหญิงอะไรน่ะ เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิงรัตนาพรหอมหวน
ปวดขาเลย
สวัสดีค่ะ
เอาสิเอากรรไกรมาแบบตัดผมบ๊อบแหม
บ่ บ่
มันเองตัดผมบ๊อบ แสดงจริงเหรอเนาะเธอสิมาเฮ็ด
ค่ะ
เออ เธอสิมาเฮ็ดผมยาวบ่ได้เดิ
บ่
มันบ่สม
อุ๊ย
มันบ่สมฝาก
เอาพ่อคือบ่ไปตัดผม
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปนำแม่เพิ่นน่ะ
ที่หลังเลยก่อนถ่ายรูปนั่นเอาขึ้นหนาหน่อยแต่แบบ
เอา
อยู่ในโทรทัศน์ขึ้นหนา
หน้าใหญ่อยู่
โทรทัศน์มันหลอกค่ะแม่
สวยนะเธอ ใจเป็นเพลงกันเลยนะคะ
โอ้ย
ฝากติดตามหนังของฝันด้วยนะคะแม่
พ่อหยังนี่ พ่อหยัง
พอเหี่ยวมาฉันชื่อเหี่ยว
ไม่ใช่ค่ะพ่อนวด
ใช่ไหม
พอนนท์ระบบ
ใช่เหรออ้าวทำไมหน้าตาคล้ายๆกัน
พอนนท์ระบบผู้ดีปานนี้ดอกหนึ่งสอง
เออว่าจะมา
เจ็บสุดคือ
พอหยุด
มาซื้อเค้กตลอด
เจ็บสุดคือ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะลูก
เจ็บสุดคือพอหยุดก็มาหอดเร็วแท้อีกกี่ฉากเธอน่ะ ไม่ให้เยอะเลยนะ ทั้งวันเหรอวันนี้
เหนื่อยนะ
พรุ่งนี้ เอาเขาเอาแดนเซอร์ ไปถ่ายไหนแดนเซอร์
วันไหม
เออมันงามเด้อข้อหาวันไหน
ไม่โทรหรอก วันนี้ให้น้องมันสวยกว่า
เมื่อคืนก็เลิกดึกนะพ่อ เมื่อคืนอ่ะชาขี่มอเตอร์ไซค์ประมาณชั่วโมงนึงน่ะชาขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อคืนอ่ะใช่ไหมเมื่อไหร่บ้าง
โทรกวนวันใหม่เนี่ย
ไม่
ทำไม
ให้นางงามก่อนมื้อนี้
นั่งสิเบานั่งสิเบาเข้าเป็นบอ
แม่นสิบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟอสิโทรไปหามันอุ้งอิงอยากคุย
ไม่ลาพ่อ
อุ้งอิงอยากคุยด้วยสิ
ใครอยากคุยบ่มี
วันนี้ก็คงดึกอีก พรุ่งนี้อีก เอ้าแดนเซอร์30คนเขาจะเอาไปเล่นใช่
ไม่ได้หรอพรุ่งนี้อ่ะ
ในเสื้อวันนี้เหรอ วันนี้ก็จะไปงานวัดไง
งานวัดที่ไหน
ทีมงานวัด
ว่ามีงานวัดด้วยเหรอ
วันนี้ทีมงานวัดไงพี่เขาบอก
พี่แบงค์ลาไม่ได้หรอ ลาไม่ได้หรอพรุ่งนี้
วันนี้ วันนี้มีทีมแฟนซีค่ะทีมงานวัด
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ต้นไม้